ครับ
ถึงคิวผมแล้วต้องขอไป ครับกราบเรียนคุณพ่อคุณแม่ศิลปินแห่งชาตินะครับ วันนี้เท่าที่ผมเห็นนี่ก็สามท่านด้วยกัน คุณพ่อปอฉลาดน้อย แม่ชวีวันแม่ลาตี นะครับที่ ผม เคารพนับถือนะครับคุณพ่อพ่อปอฉลาดน้อยเนี่ยอาจจะไม่ไม่ค่อยได้คุยกัน แต่ท่านรู้ไหมว่าผมฟังท่านตั้งแต่ผมเป็นเด็ก นะโดยเฉพาะ คือพ่อผมเนี่ยเป็นคนอีสาน คนจังหวัดสุรินทร์ ก็จะมีเสาร์อาทิตย์มันก็จะมีสถานีวิทยุแห่งประเทศไทย นะฮะ ก็ก็จะได้มีโอกาสติดตามผลงานของคุณพ่อปอฉลาดน้อยนะครับวันนี้ก็ได้อยู่มาอยู่ในแวดวงของศิลปินหมอลำ นะครับซึ่งผมก็ได้พยายามมาเป็น ผมเนี่ยเป็นเขยขอนแก่นนะครับ หลายคนบอกเฮ้ยฟังหมอลำรู้เรื่องเลย ฟังอีสานออกเปล่า ผมบอกว่า สอยก็ได้ เอาจากสอยป่ะ <laughs> เดี๋ยว นิทานก้อมก็ได้ เพราะอะไร ผมเป็นเขยขอนแก่น เวลาเมียมันป้อยมันก็ป้อยภาษาอีสานนี่แหละมันก็เลยเข้าใจ นะ แล้วก็ วันนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> ผมโดนสดเหมือนที่เดี๋ยวลืมพยายามในดู ติ๊กต็อก ขึ้นทุกวันนะฮะ นะครับก็เป็นแฟนท่านนะครับแล้วผมจะมียาวรุ่นใหญ่นะที่สนิทกันมากซุปเปอร์ยาว ซุปเปอร์ยาวสีเซอร์อีสานอันนี้สนิทกันผมเคยเป็นปลัดอำเภอบ้านฝางนะครับ วันนี้นะครับผมมาเนี่ยผมมานั่งดูลูกๆเนี่ยทั้งบอยแอนเขาเรียกผมคุณพ่อนะ นะครับ จริงๆแล้ว แอนเนี่ย ผมเคยเป็นนายอำเภอซำสูงเป็นคนแรกบ้านเขาอยู่ซำสูงห้วยเตย เจ้าบอยเนี่ยเป็นเขยขอนแก่น เขยขอนแก่นเนี่ย บอกตรงว่าถ้าได้เป็นเขยขอนแก่นแล้วไปไหนไม่ค่อยรอดว่ะ นะแล้วก็ นะสินค้าจะแพงนะครับเศรษฐกิจจะ ลด ไอ้น้ำมันจะแพงอะไรมันจะ ขึ้นราคาเลย เมียโดยเฉพาะเมียที่เป็นคนขอนแก่นเนี่ยถูกเสมอ นะ เถียงไม่ได้ นะ แล้ว ยืนยันวันนี้มาชื่นชมเขา เขาไปบอกผมไว้นานแล้วนะว่าเขาจะขึ้นบ้านใหม่ อย่างนี้นะครับธรรมชาติ มันจะออกแบบมาไม่มีความสุขตลอด ชีวิตมนุษย์มันจะทุกข์ ทุกข์เสร็จแล้วก็คุณก็ขวนขวาย ขวนขวายประสบความสำเร็จก็สุข สุขสักหน่อยคุณติดเสพประมาท ประมาทเดี๋ยวก็กลับไปเหมือนเดิมก็จะ และธรรมชาติ ก็บอกงี้ คุณไม่ออกแรงคุณไม่ได้กิน สัตว์ต้องล่าสิงโตตื่นมาต้องวิ่งนะฮะก่อนจะได้กินต้องออกแรงก่อน นะครับดังนั้นคนเรามันเลือกได้ ว่าอยากสบาย ตอนแก่หรืออยากลำบากตอนแก่ นะถ้าสบายตอนตอนเนี้ยตอนแก่คุณลำบากแน่นอน แล้วไม่ไม่สนุกหรอก ลำบากตอนแก่ นะแต่คุณยอมลำบากตอนเนี้ยนะครับผมมาเห็นความสำเร็จของคุณนะทั้งสองคนทั้งบอยทั้งแอน ซึ่งเป็นเด็กที่น่ารักทั้งคู่นะครับแล้วทั้งสองคนเนี่ยผมยืนยันเลยว่านะฮะว่าเขาเขา เขาเป็นเด็กที่มีความคิด นะครับ ทั้งคู่แล้วก็ คิดถึงคนอื่นด้วยไม่ใช่คิดถึงแต่ตัวเองนะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่พวกเรามาร่วมแสดงความยินดี ในความสำเร็จของทั้งคู่แล้วก็อยากจะให้ชีวิตของสองคนเนี่ย เป็นตัวอย่างให้เด็กๆลูกรุ่นลูกรุ่นหลานเราได้ดูสองคนเนี่ยนะครับเป็นเป็นตัวอย่างในการที่จะใช้ชีวิตให้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ในโอกาสนี้ ผมผมมองว่าวันนี้เป็นฤกษ์ดีนะ ฝนจะตกในเหมือนเทวดามาพรมน้ำมนต์ให้ นะครับวันนี้นิ่งสนิทเลย นะครับตอนนี้นะครับ ก็ ผมก็เลยมีมอบของเลยได้ไหม ได้นะ ผมมีพระนาคปลกมาให้พระนาคปลกคือพระพุทธเจ้า ตรัสรู้แล้วเสวยวิมุตติสุข ไปที่ใต้ต้นมุจลิน ฝนตกทั้งวันทั้งคืน มีพญานาคคือพญามุจลินขึ้นมาแผ่พังพาน เป็นพระนาคปลก ให้ปลก บ้านหลังนี้ให้มีแต่ความรัก ความอบอุ่น ความเจริญงอกงามความร่มเย็น นะครับ แล้วก็พระองค์นี้เป็นของหลวงพ่อสายทองนะ ท่านไม่ได้ทำพระง่ายๆนะ แล้วหนักมากนะครับ ก็ขออนุญาตมอบให้ลูกทั้งสองคนนะครับไว้ปกปักรักษาบ้าน และครอบครัวให้มีความสุขความเจริญร่มเย็นตลอดไปนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็เป็นพระประธาน
วันนี้รอยยิ้มนะคะแล้วก็ ทุกความสุขเกิดขึ้นที่นี่แล้วค่ะต้องกราบขอบพระคุณนะคะคุณพ่อผู้ว่าเป็นอย่างสูงค่ะจะบอกว่าเป็นคุณปู่ของลูกๆหลานๆทั้งสองด้วยเช่นเดียวกัน คุณแม่ราตรี น้องจะขออนุญาตให้คุณแม่ราตรี สักนิดนึงหรือว่าแม่จะสักกลอนก็ได้นะคะ สักนิดหนึ่งค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นค่ะ ที่เป็นพี่เลี้ยงหมอลำมาตลอดเสียดายท่านจะเกษียณไปจากเราแล้ว
ยังไม่ไปจาก
เกษียณเฉยๆใช่ไหมคะ ขอบพระคุณที่ท่านดูแลมา ตลอดค่ะ ปกติท่านจะสอยนะแต่หมอลำยังไม่ได้ลำก็เลยยังไม่ได้สอย วันนี้ คุณยายชวีวันว่าจะลำให้ท่านสอยอยู่นะถ้ามีเวลา <laughs> อยู่นี่แหละค่ะ <laughs> ค่ะแม่ราตรีศรีวิไลค่ะในนามศิลปินแห่งชาติประจำจังหวัดขอนแก่น เป็นน้องใหม่ล่าสุดค่ะสาขาศิลปะการแสดงหมอลำประยุกต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ ด้วยบุญบารมีของท่านผู้ว่าราชการนะคะ นำเสนอให้แล้วก็ทางวัฒนธรรมจังหวัด ก็เป็นด้วยบุญจากทุกท่านที่จังหวัดขอนแก่น สนับสนุนให้กำลังใจแม่ราตรีมาตลอดค่ะเป็นคนขอนแก่น แล้วก็วันนี้ มาในนามเป็นญาติหรือเป็นญาติผู้ใหญ่ของ บอยค่ะคือบอยเป็นลูกเป็นหลานค่ะก็เลย ค่ะ
เอาญาติทั้งสองคนรถ
ญาติทั้งสอง <laughs> อันนี้ญาติผู้ว่าอันนี้ญาติแม่ราตรี มารวมกันแล้วก็คือครอบครัวเดียวกันนะแม่ไม่มีอะไรค่ะดีใจ แล้วก็ชื่นชมลูกมาตลอดชื่นชมลูกหลานมาตลอดทุกวงนะคะ วันนี้มาขึ้นบ้านใหม่วงนี้ก็เลยพูดแต่วงนี้เพราะฉะนั้นทุกคนทุกวง ยังรับขวัญแม่ไหมนะ แม่เบาจริงเนาะเพราะฉะนั้นทุกคนทุกวงที่มาค่ะเห็นความความพร้อมเพรียงนะคะไปมองได้คือกันว่าแต่เป็นงานอีหยังแม่ละตีจัดเพิ่นกับไปผู้ว่าจัดฉลองแห่งชาติให้แม่ก็คนก็มาเต็มแล้วก็หมอลำไม่ว่าจะเป็นลำเรื่องลำกรเมืองเราเป็นเมืองหมอแคนแดนหมอลำเราทำด้วยความภาคภูมิใจแล้วก็ชื่นชมลูกหลานก็ให้ลูกหลานเป็นคน บอกแต่ให้พ่อแม่ดูแลมุเจ้านั่นแหละควรจะดูแลพ่อแม่นั่น พ่อแม่เฒ่าแล้วเพราะฉะนั้นก็ต่างคนต่างดูแลกันก็ขอให้ พบเจอแต่ความสุขความเจริญทั้งเจ้าของงานทั้งศิลปินทุกท่านที่มา ทั้งท่านผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านแล้วก็ศิลปินอาวุโสศิลปินแห่งชาติผู้อาวุโสทั้งสองท่านแล้วก็แขกทุกท่านที่มาค่ะภาคภูมิใจที่ได้มาเห็นแขกผู้ใหญ่ทุกท่านทุกคนขอให้ มีความสุขความเจริญตลอดกาลค่ะขอบคุณค่ะ ให้คุณแม่ชวีวันเป็นคนลำค่ะต้องปกติพวกเราจะจัดระเบียบคือลำตามอายุ
เมื่อสักครู่ได้เห็นบอกว่าเห็นเห็นพิธี กำคอขวดอะไรอยู่ <laughs> เหรอลำลำขวดค่อยกำคอใช่ไหมลูกเอาเอาได้งั้นค่ะอ้นแคนเขียวคือเพื่อนที่สนิทมากเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่ ซื่อสัตย์ต่อกันกับคุณบอยแต่ว่าให้ซื่อสัตย์เฉพาะพ่อไส้เด้อเขามีเมียแล้ว อืมค่ะอะไรอีกคนหนึ่งคือ บ๊อบบี้ค่ะคุณแม่และคุณพ่อและผู้หลักผู้ใหญ่เมื่อหลายปีที่ผ่านมาผูกให้ผูกข้อต่อแขนให้เป็นเสี่ยวกันสามคนหนึ่งบ๊อบบี้สอง อ้นแคนเขียวแล้วก็กับบอยบอกว่า เรายังไม่ได้แต่งงานกันนะตอนนั้นคือเขายังไม่แต่งงานกัน เป็นโสดทุกคนคุณแม่บอกว่าถ้าใครจะเอาเมียก่อนนะก็ต้องเอามาผ่านสแกนก่อนนะมีสแกนตัวหนึ่งหัวออกงอกสแกนตัวนี้หนักหน่อยนะ พอดี แอนก็ผ่านสแกน <laughs> บอกบอกว่าบอยเอาก่อนบอยเดินก่อนต่อไปก็เป็นบ๊อบบี้บ๊อบบี้ก็สแกนผ่านเหลือคนเดียวคงไม่ทราบว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านถ้าอยากผ่านก็ต้องเป่าแคนเดี๋ยวนี้เลย โอ้ย เสียงลำแคนแดนสูงลำ นำเอาศิลปวัฒนธรรมขนำลิ้วจนสูงส่ง ความประสงค์สมมาตรแม่ ในวัน นี้ ท่านจึงเห็น ในวันนี้ ท่านจึงเห็น ความเป็นมา โอ้ยเด้อ โอ้ย โอ้ย นาม เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ที่เคารพของทุกๆคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นคุณพ่อของคุณแอน บอยเป็นเขย คุณยายชวีวันก็เป็นดองเด้อบัดนี้ตั้งแต่ก่อนมาท่านได้คุย มาบัดนี้ขอเป็นดองกับผู้ว่าไปนานๆเท่าส่วน ลูกชายตำแหน่งเป็นผัวลูกสาวตำแหน่งเป็นภรรยา มีดองที่เป็นผู้ว่า ดีล้นแม่นอีหลีขอขอบคุณทุกท่านที่มาในมือนี้ด้วยความเมตตา ความหักความแพง หักแพงได้มาแย่งได้มาลำเอาก่อนลำมาเก่าลองฉลองให้ขอบพระคุณศิลปินใหญ่น้อยพร้อมพำมานำกันสูงหรือต่ำดำหรือขาวก็มาหมดทุกทุกคนขันมาพร้อมคุณยายชวีวันย่อมือน้อมเอาบุญหนุนทรงความประสงค์มาดแมงมาดแมงเป็นแท้ เจ้าดังหมายพวกน้องอ้ายที่ยืนอยู่ซ้อนล้นคงเสมอเหมือนกันทุกคนจงฟังไว้ความตั้งใจของมวลท่านมางานคิดอย่างนี้ผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่เอาไว้พรให้ลูกเต่าให้คือเว้าเจ้าดังคำแอนเอ๋ยบอยเอ๋ยความสุขใน โลกนี้พื้นแผ่นเมืองมนุษย์สุดอยู่ในโลกา เบิ่งแย่งเจ้ามวนเจ้าหลวงปู่ใหญ่ วัดพระธาตุอันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปูมเหสักรักเมืองปูบาดาลอยู่ทางใต้นาโคอยู่ใต้แทนแดดบาดาลใหญ่พุ่นขนำกลุ่มเจ้าซอยปองให้พวกญาติพี่น้องทุกท่านนั้นมีสุขอันตรายภัยทุกยาได้มีมาตองอย่ามีหมองอย่ามีเศร้าขอทุกท่านบรรเทาจากโรคร้ายต่างๆ บอย แอนและหลานน้อยก็ดีกันโยมือใส่เก้าให้ผู้หนุ่มและผู้เฒ่าผู้มีเกียรติมาครั้งนี้คันบุญนำซอยป้องพระลานำซอยป้องให้หมู่ญาติพี่น้องคันรวย ล้น แม่นดังบอยให้รวยล้นแม่นดังแอนเนียนนำมา โอ้ยเด้อ โอ้โอ้ โอ้โอ้ย โอ้ยเด้อ